Director ของบริษัท Advanced Green Farm นะครับ เราจัดจำหน่าย Flowolffia หรือว่าไข่ผำนะครับผมภายใต้แบรนด์ Flow นะครับ ก็ไข่ผำคืออะไร ไข่ผำคือพืชดอกที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก โตเร็วที่สุดในโลก แต่ว่ามีสารอาหารระดับ superfood เป็นผักชนิดเดียวที่มี B12 นะครับผมสามารถตอบโจทย์พวกที่ทานวีแกนหรือ vegetarian ก็ได้ ถ้าเอาไปอบแห้งเนี่ยโปรตีนสูงมากนะครับผมชนะถั่วชนะ lentil อีกนะครับผมเราเอามาใส่ไอติมให้ลองทานดูเพื่อทำให้เห็นว่าเขาไม่เขียวไม่ขม ทานง่ายมาก ปัจจุบันเราจัดจำหน่ายอยู่ผ่านช่องทางออนไลน์นะครับผม ติดตามได้ที่เพจ Flowolffia นะครับผม หรือว่า Facebook Flowolffia นะครับ วันที่ 5-11 เนี่ยเรามีไปออกบูธที่ Central World อยากให้ทุกคนลองไปแวะชิมกันดูนะครับ มีไอติมรส oat milk รสกะทิสตรอเบอรี่ crumble white chocolate แล้วก็รส original นะครับผม ผำเนี่ยอยากให้ทุกคนช่วยกันผลักดันให้เป็นพืชเศรษฐกิจของอนาคตของประเทศไทยได้เลยนะครับผมเขาตอบโจทย์เรื่องความยั่งยืนทางอาหารนะครับผมความมั่นคงทางอาหาร สารอาหารเราปลูกได้ พื้นที่จำนวนปลูกน้อยมาก แต่สามารถผลิตสารอาหารออกมาได้เยอะ